นี่ผมมาถ่ายคนเมาขับรถนะครับโอ้ยยังไง สัตว์เอ้ยเย็ดแม่เอาแล้วไม่รู้ไอ้เหี้ย
อะไรโดนเปี้ยงเหรอ
ไม่รู้มันชนอะไรไม่รู้เว้ย เดี๋ยวมันก็กิ้งมือดู เอาแล้วเอาแล้วมึง
นี่ครับรถติดเลย
ไอ้มันเปิดไฟเลี้ยว
เดี๋ยวเปิด ไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวไหน
เมาเมาเฮ้ย เฮ้ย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 
วิ่งวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ลม
เฮ้ย เอาเฮีย จามช่วยเขาดิช่วยเขาดิจาม บอกเขาไม่ต้องไปแล้ว เฮ้ยมึงบอกให้เขาโทรหาญาติเถอะ ไม่ไหวหรอกเงี้ย บอกเจอดงเจอด่าน
มันดี เอ็มมันดี เราเอามาเป็นประโยชน์
เขาไหวไหมถามดิ
พี่ไปเลย
ตอนนั้น ไอ้เหี้ยยิ่งเลย
เดี๋ยวเขาดีน้ำมันข้างใน
เออ
น้ำมันนอก
กูว่าแล้วต้องไม่ไหวอ่ะ
ได้ว่าพี่เขาขับไปเลยหรอก
ถามบ้านอยู่ไหนอ่ะ
ได้ครับ สาม
พฤกษาสามหูไกล
พี่ไม่ต้องไปหรอก ไปแล้ว
นั่งพักก่อน
นั่งก่อนสบาย
ไม่คุ้มไม่คุ้มเจ็บเจ็บไม่คุ้มพี่
ยาวเลย
เขาว่าไง
ไม่รู้
เดี๋ยวครับไปเจอด่านอีก
อยู่วะ ถ่ายอยู่เนี่ย
อยู่เลย
ฮะ
เดี๋ยวเจอด่านเลย
พูดเลย ปล่อยแอลกอฮอล์ครับ เอาอีกติดคุกอีกตลอดชีวิตพี่ไม่คุ้มหรอก
ไปไปไป ไปแล้วไปแล้วไปขึ้นรถขึ้นรถ
เอาวะเราก็ช่วยได้แค่นี้แหละ
ไปไปไปอย่าดูเลยดูสงสารนี่ จะรอดไหมเนี่ยไปนะครับ
รู้เลยนะ